สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะๆที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปตกปลาครับ พอดีว่าง ก็เลยจะมาทำคลิป ผสมหัวเชื้อตกปลานะครับ พอดีมันหมด ก็เลยว่าจะทำไว้เอาไปใช้นะครับ เดี๋ยว วันหยุดนี้ก็จะ มีออกไปตกปลาอยู่นะครับ พอดีมันหมดก็เลย ได้ถือโอกาส มาทำมาแบ่งปันสูตรให้เพื่อนๆพี่ๆนะๆได้ดูกัน ว่า มันมีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ สูตรที่ผมใช้อยู่ที่ ไปตก หน้าดินปลายี่สกที่คลองบางเซา แล้วก็ เอาไปตกสวายที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ใช้อยู่ก่อนหน้านี้ก็ใช้นะครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิป ก็ใช้อยู่ ก็ ใช้ดีก็เลยเอามาแบ่งปันกันครับ ไม่หวงครับ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะมี สูตรดีๆก็ไปเพิ่มเติมแต่งนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าการตกปลามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่บางวัน บางโอกาส บางที ปลาเข้าไม่เข้าด้วยนะครับ แต่ หัวเชื้อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่ช่วยดึงดูดปลาเข้ามากินเหยื่อได้นะครับ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง ผสมอัตราส่วนเท่าไหร่ ยังไงก็ไปดูกันครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มี อะไรดีๆสาระดีๆ มีหมายดีๆ ก็จะมาแบ่งปันกันอีกครับ ครับไปดูกันครับ ว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำอันดับแรกก็ต้องมีน้ำแดงนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันครับ ครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ หลักๆเลยก็จะมีน้ำแดงเฮบูบอยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ต่อไปก็ ผงชูรสนะครับ ที่เราใช้ตามครัวเรือนนี่แหละ ง่ายๆครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลจริงครับ แล้วก็ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืช ที่เราใช้ทอดไข่ทอดปลาเรานี่แหละครับ แล้วก็เป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นกลิ่น ตัวนี้เป็นกลิ่นเนยครีมนะครับ เนยครีม ตัวนี้ใช้ประมาณครึ่งขวดนะครับ อัตราส่วน แล้วก็ หัวเชื้อที่เป็นกลิ่น กะทินะครับ หนึ่งขวด ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมก็จะมีอยู่ ห้าอย่างนะครับ หลักๆห้าอย่างง่ายๆครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลจริงครับ ครับไปดูกันครับวิธีผสมนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ขวดที่ผม ผสมมันหมดแล้วครับเหลืออยู่นิดนึงแต่ก็ผสมไป ผสมเข้าไปเลยครับ บางทีไม่หมดนะครับเหลืออยู่นิดนึงก็ผสมไปเลย ครับไปดู ผมจะ ใช้น้ำแดง ครึ่งขวดนะครับ น้ำแดงครึ่งขวดกะเอาก็ได้ครับคร่าวๆ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับง่ายๆน้ำแดงนะครับครึ่งขวด อาจจะคับแคบหน่อยนะครับเพราะอยู่หลังห้อง คลิปอยู่หลังห้องเช่นเคยครับ เทลงไป ประมาณครึ่งขวดนะครับ แล้วเราผสมออกมามันจะเกือบเต็มขวดพอดีนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำแดงเฮลบอยครึ่งขวดใช้ขวดเก่าเขานี่แหละครับ ถ้า พี่ๆนะนะซื้อใหม่ก็เทออกหาขวดเทออกแบ่งไว้ เอาไว้ รับประทานก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ หัวเชื้อที่เป็นกลิ่นกะทินะครับ ยาวหน่อย หัวเชื้อกลิ่นกะทิหนึ่งขวดนะครับ เทลงไปเลยครับ เชื้อกลิ่นกะทิหนึ่งขวดนะครับ ดูให้จบนะครับอย่าข้ามนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเดี๋ยวมันจะไม่ถูกสูตรนะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยผมจะใช้ขวดขวดนี้แหละครับขวดที่เป็นหัวเชื้อนะครับตวงนะครับ ตวงนะครับโอ้หก โอเคครับน้ำมันพืชผมจะใช้อยู่สองขวดนะครับ เทลงไปเลยครับ น้ำมันพืชเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่ แล้วก็หัวเชื้อเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับลืมบอกไป ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับตาม ขอให้เป็นกลิ่นกะทิกับเนยครีมนะครับ หายี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ใส่ลงไป สองขวดนะครับน้ำมันพืช ง่ายมากครับสูตรนี้ แล้วก็หัวเชื้อที่เป็น กลิ่นเนยครีมนะครับ กลิ่นเนยครีมนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณสักครึ่งขวดนะครับ กะทิหนึ่งขวดเนยครีมครึ่งขวดนะครับ เทลงไปเลย หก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  แล้วก็ ผงชูรสนะครับ จะเอานี่ มาใส่ก่อน ผงชูรสจะใส่อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ คนนะครับ ที่เขาว่าใส่เยอะอร่อยเยอะ ตัวนี้ใส่ประมาณสองช้อนนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะครับ ลำแรก ตัวหก แข้งนะแข้งหน่อยครับ เดี๋ยวหกนะครับ ถ่ายด้วยก็เลย อาจจะยากนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปสองช้อนนะครับผงชูรส ผสมลงในขวดนี้เลยนะครับง่าย ง่ายดีนะครับ ผงชูรสนะครับ โอเคครับ ช้อนเต็มๆหน่อยนะครับ อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ ตัวผงชูรสนะครับต้องค่อยๆนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนผสม ง่ายๆคร่าวๆนะครับ ก็ปิดฝาเลยครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ก็นำไปใช้ได้แล้วครับง่ายไหมครับ ส่วนผสม ดูให้ดีๆนะครับ ดูตามคลิปเลยครับทำตามคลิปที่ผมทำใช้อยู่นะครับนี่ดูสีดูหน้าตานะครับจะออกเป็นสีชมพูชมพูหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วครับนำไปใช้ได้เขย่าให้เข้ากันหน่อย แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะครับเวลาเราผสมเสร็จ โอเคครับ ครับก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะครับหัวเชื้อเอาไว้ ผสมเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับแล้วก็ตกปลาสวายตกปลาหนังได้นะครับ ปลาสวายปลาเทโพนะครับปลาบึกนะครับ ที่บ่อตกนะครับลองเอาสูตรนี้ไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ เผื่อที่ สูตรเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่ทำอยู่ มันกินชินแล้วมันคุ้นชินแล้วก็ลองเอาสูตรนี้ไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ ถ้า ใช้ได้ผลนะครับผมลองใช้อยู่นะครับมีอะไรก็จะมาแบ่งปันเรื่อยๆ แบบนี้นะครับยังไงก็ ฝากพี่ๆนะนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะไปตกปลาที่ไหนหรือว่าจะมีสูตรเหยื่อดีๆอะไรมาแนะนำกัน ครับ เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับล่ำลากันไปครับ นี่ครับหัวเชื้อ สูตรน้ำแดงนะครับ สุดยอดครับ